ในกลุ่มเนี้ยรองเท้าใครเน่าสุด พี่ให้คู่นี้เลย
พี่ดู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 
ฮะ เฮ้ยปากถือหน่อย
พี่ดูดิ
คนนี้ก่อนเป็นไง
ผมเปิดหมดเลยรั่วหมดเลยพี่พี่ดูดิ
แอร์รั่วด้วย
รั่ว
แล้วขาดเปล่าขาดเปล่า
ขาดนี่เป็นรูเต็มเลยเนี่ย
อ่ะอันนี้ถือว่าเปื้อนอยู่อุ้ยยังใหม่อยู่เลย
เออ พี่รอแป๊บนึงนะ
ฮะไปไหนอ่ะ เฮ้ยทำไรอ่ะ โอ้ยยังไม่เปื้อนเลย คนนี้เน่ามากเดี๋ยวขอดูอีกคนนึงก่อนของเรา
โอ้เก่ามากพี่ดูดิมันหลุดแล้วเนี่ยหลุดหลุด
เบอร์เกน อันนี้ยังใหม่เลยนี่น่าจะใหม่สุดแล้วอันนี้ดำไปดำมาตอนไหนวะ
ดูเนี่ย ใหม่แล้วผมเล่นบอลที่โรงเรียนเนี่ยพี่
อันนี้แค่ดำอันนี้แค่ดำมาสองคนนี้มาอันนี้ใส่ไปที่ไหนมามั่ง
มัน ไปโรงเรียนแล้วก็ไปเที่ยว
ของเราอ่ะ
พี่ดูต้นสึกหมดแล้ว
โอ้ย
เหลืองด้วย
ทุกคนคิดว่าของใครเก่ากว่ากันครับลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยอ่าสองอันนี้ไหนเก่ากัน
ดูไม่ออกผมมันพอๆกัน
ผมว่าพอๆกันนะ
พี่ให้นี้เพราะว่าพื้นสึกเออใส่ไปไหนมาบ้างเนี่ย
ทุกทีเลยพี่อาบน้ำยังใส่อ่ะเฮ้ย
เฮ้ยพูดเป็นเล่นอันนี้ซื้อมานานยัง
นานใช้ได้อะผมจำไม่ได้ละ
ถ้ารองเท้าเราเก่าสุดอ่ะพี่ให้คู่นี้เลย
เฮ้ยถ้าโดน
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
ดังๆให้เลย
เฮ้ย
ถุงเก่ากว่า
เฮ้ย
อ่ะลองใส่ดิลองใส่ดิ
ไม่ไม่
โอ้ยอ่ะคู่นี้ใส่กล่องเลยเอากลับบ้านเลย
ขอบคุณครับ
โอเคครับแล้วก็ฝากร้านให้พี่หน่อยครับ
เอาได้คู่นี้เหรอ กดติดตาม TEENGUU เทียบรัก sneaker
กดติดตาม TEENGUU รัก sneaker